วันเสาร์วันเสาร์วันที่เก้าวันอาทิตย์ ที่แปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกมีเสียงเพลงอะแท็กมาโหลด อืม แท็กมาโหลดตัวต้น กับ เอ ไอ กับผู้ใหญ่มาก กับหมู่กับพวกเนาะพี่น้องจ๋าเมื่อเนี่ยก็คือวันที่ วันที่แปดนะ สวัสดีค่ะ กะ ใส่ได้อืมป้าย เอ ไอ นั่นนะใส่ได้ถ้าภาพของเขาเองก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เพราะ เออที่ไอผ่านเหมือนกัน อืมกรุณาอย่าเอามานะคะ อย่าเอามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบางคนเด้อไม่ เออพี่น้องบางคนชอบแท็กเยอะปลาสลิดมันนิ่มตัวนี้มันนิ่มอืม นิ่มแล้วก็แบบว่า มันมันบ่เข้มมันมัน มันอร่อย เดี๋ยวคุยกันจังหน่อยก็จะสิมากินเด้อพี่น้อง เออตอบเพื่อนกับท่านในเมดดอกขอโทษขออภัยด้วยจ้าไปธุระด้นเติบอยู่ เออนะเพราะว่ายายอ้วนบ่ผ่านยังบ่ทันได้ผ่าน บ่อยากให้มีเสียงเพลงเข้ามาจ้า เข้าใจกันนะคะเข้าใจกันนะคะ <laughs> พอแต่กูรู้เด้ยายอ้วน <laughs> เออ ไอ้กูรู้หูเนาะกูรู้เขาเป็นผู้รู้เนาะก็เลยเอามาบอกต่อ คือป้าย เอ ไอ วันที่แปด มิถุนายนใส่หลายเออยังจะมาใส่ มาใส่หลายจังพวกในติ๊ก ตอกหรือว่าพวกอีหยังอีหยังนั่นน่ะอย่าเอาอย่าเอาเขามาใส่มาปะปนหลายผู้ใดยังบ่ทันได้ผ่านน่ะลืมมันต้นหนังสือหน่อยอ่านอ่านบ่ได้แนมบ่เห็น แว่นนี่บ่ได้อ่านหนังสืออันนี้ก็เกี่ยวกับสายตาพี่น้อง เกี่ยวกับสายตา หนาปึกเลยนะคะ คือมือมากเลย สวัสดีค่ะ นั่นน่ะพี่น้องป้าย เอ ไอ ถ้าสมมติเขาถ่ายภาพเองถ่ายภาพแค่นี้ละสี่อย่างนี่แหละพันแปดร้อยแปดบาท เป็นสมาชิกเขานั่นพี่น้อง อืมสมัครสมาชิกด้วย พ่อกับสิได้สื่อกินแบบไม่ทัก โอ้ เขาบอกเราก็ลงอ้วน แท็กยายอ้วนเราก็มีเพลงเขามาก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนบ่ยายอ้วนบ่ได้ใส่เพลงเด้อยายอ้วนยังบ่ทันได้ผ่าน ยายอ้วนบ่ใส่เพลงเลยก็เบิ่งคลิปยายมีชื่อเสียงมานานก็คงจะไม่แพ้นะคะ <laughs> ถ้าแพ้เขาก็ขึ้นเงินให้หรือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ให้พี่น้อง อันหมู่บางคนก็มักเอาเขามาซะเหลือเกินเสียงเพลงหั่นนะ เออกรุณาอย่าเอาเขามาได้จ้ะเด้อ เออถ้ามีเสียงเพลงถ้าไม่ มีแค่นี้เองเหรอ มีแค่สี่อย่างเองเหรอ ก็จะสิมีกาแฟด้วยพี่น้องนั่นนะพี่น้องป้าย เอ ไอ ถ้าสมมติเขาถ่ายภาพเอง ถ่ายภาพที่ซื้อมาหกกระป๋องแล้วก็มี ขนมเค้กช็อกโกแลต นะอืม ถ้ายายอ้วนผ่านแล้วก็บ่ว่าหยังดอกนี่ยายอ้วนยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ ก็พยายามสิบ่ให้มีเสียงเพลง เป็นน้ำพริก หลับไปมื้อนี้ เพื่อนใน เฟซบุ๊ก แนะนำก็เลยเราเพราะว่าตอบหมู่บ่ทันหมดอยู่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุขุสุขคนสวัสดีชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีชาว เฟซบุ๊ก ทั่วโลกเอง แล้วก็เฮ็ดคลิปเองเฮาก็บ่ต้องไปไปใส่ดอกเด้อไป เอ ไอ เออเฮาเฮาบ่ได้เอาภาพของ เอ ไอ มาลงแหมถ้าผู้ใดเอาภาพของ เอ ไอ มาลงไปสุราตุ้งเติบกลับมาก็มานั่งตอบนี่ล่ะ เออมานั่งตอบนั่งหยังเขาก็ว่าเพื่อสุขภาพกันเลยลองซื้อมากินเบิ่ง ของใส่ของหยังหลายอย่างหลายแนว มันก็สิมี ก็สิมีคู่มือมาให้นี่ อืม เฮาอายุหลายแล้วเฮาก็ต้องรักษาสุขภาพนะพี่น้อง แล้วก็สิ มีเรื่องนึงมาบอกว่า อืมไปขอคุณลูกนะคะก็เป็นของเราอืมคลิปของเรามีคุณภาพอืม คลิปคุณภาพเราลืมมันต้นหนังสือหน่อยอ่านอ่านบ่ได้แนมบ่เห็น แว่นนี่บ่ได้อ่านหนังสืออันนี้ก็เกี่ยวกับสายตาพี่น้อง เกี่ยวกับสายตาแต่ส่วนมากก็สิบ่แพ้ดอก ยายอ้วนก็สิ ก็ได้โจกคือเก่าพี่น้อง โจกก็ได้ ป้าสลิดพ่อใหญ่กินเหลือ <laughs> นะคะแต่ว่ามีเพลงแล้วอย่าเอามาใส่ อย่ามามามาไม่ต้องเอามาแท็กแท็กยายอ้วนนะคะอืมเพราะว่ายายอ้วนยังไม่ผ่านยายอ้วนก็อยาก เป็นน้ำพริก หลับไปเมื่อนี้ เพื่อนใน เฟซบุ๊ก แนะนำก็เลยสวัสดีค่ะ ก็ ใส่ได้อืมป้าย เอ ไอ นั่นน่ะใส่ได้ถ้าภาพของเขาเองก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เพราะ เออที่แค่นี้ละสี่อย่างนี่แหละพันแปดร้อยแปดบาทเป็นสมาชิกเขานั่นพี่น้อง อืมสมัครสมาชิกด้วย เขาก็สิได้ซื้อกินแบบไม่ทัก วันที่แปด มิถุนายนนี้ สิเป็นบำรุง บำรุงเออ ตับ เกี่ยวกับนะอืม ถ้ายายอ้วนผ่านแล้วก็บ่ว่าหยังดอกนี่ยายอ้วนยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ ก็พยายามสิบ่ให้มีเสียงเพลง นะคะเพราะเป็นของเรา คลิปของเรามีคุณภาพ คลิปคุณภาพ ผู้รู้บอกผู้รู้ผู้รู้บ้านใหญ่บอกบอกมาสัตว์ก็เล่นมาบอกต่อเด้อพี่น้องอืมไม่ต้องไปใส่เพราะว่ามันเป็นของเราเองอันไหนที่เราทำเองทำขึ้นแล้วก็เขามีเหตุประกันให้พ่อ ประกันอุบัติเหตุประกัน หลายๆอย่างเลยละมั้ง พวกนะคะสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่มาร์คค่ะ เมื่อนี้ยายอ้วนก็ได้ไป เออหลานซิกลิน เดี๋ยวคุยกันจังหน่อยก็จะสิมากินเด้อพี่น้อง เออตอบเพื่อนกับท่านในเมดดอกขอโทษขออภัยได้จ้าไปธุระด้นเติบอยู่ เออกะ ใส่ได้เออป่าย เอ ไอ นั่นน่ะใส่ได้ถ้าภาพของเขาเองก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เพราะ เออที่ไอ ผู้รู้บอกผู้รู้ผู้รู้บ้านใหญ่บอกบอกมาสัตว์ก็เล่นมาบอกต่อเด้อพี่น้องอืมไม่ต้องไปใส่เพราะว่ามันเป็นของเราเองอันไหนที่เราทำเองทำขึ้นสิบเจ็ดนะคะ กะ เมื่อนี้กะพ่อหอมปากหอมคอซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบายโอเคนะคะ มีคู่มือมีแคตตาล็อกมาให้พี่น้อง หนาปึกเลยกินอันใดดีขึ้นมาก็จังสิบอกอันนี้เขาก็มีชื่อเสียงมาด้นเนาะพี่น้อง เป็นน้ำจิบ หลับไปเมื่อนี้ เพื่อนใน เฟซบุ๊ก แนะนำก็เลยกรุณาอย่าเอาเพลงเอาคลิปที่มีเพลงมาใส่นะคะ เอออ้วน แท็กยายอ้วนแล้วก็มีเพลงเขามาก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนบ่ยายอ้วนบ่ได้ใส่เพลงเด้อยายอ้วนยังบ่ทันได้ผ่าน ยายอ้วนบ่ใส่เพลงเลยก็เบิ่งคลิปยาย <laughs> มีมีเสียงเพลงจังไดก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนผ่านๆมายายอ้วนบ่ได้ใส่มาโดนแล้วแต่ก่อนยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องก็ใส่อยู่เพลงหั่นน่ะ แต่ว่ามีชื่อเสียงมานานก็คงจะไม่แพ้นะคะ <laughs> ถ้าแพ้เขาก็ขึ้นเงินให้หรือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ให้พี่น้อง ที่ซื้อมาหกกระป๋องแล้วก็มี ขนมเค้กช็อกโกแลตนะคะก็เป็นของเรา คลิปของเรามีคุณภาพ คลิปคุณภาพก็จะบอกต่อนะคะ อันโต้ขวดนี่ก็ เกี่ยวกับแม่หยังน้อนี่ยายอ้วนลืมเลย แล้วกระซังมันเถาะก็ให้เราเพราะว่าตอบโมว่าท่านเหมือนอยู่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุขุสุขคนสวัสดีชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มีมีเสียงเพลงอย่างไรก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนผ่านๆมายายอ้วนบ่ได้ใส่มาโดนแล้วแต่ก่อนยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องก็ใส่อยู่เพลงหั่นน่ะ แต่แค่นี้ละสี่อย่างนี่แหละ พันแปดร้อยแปด บาท เป็นสมาชิกเขานำพี่น้อง อืมสมัครสมาชิกด้วย เฮาก็สิได้ซื้อกินแบบไม่ทำมาเอง เออมันเป็นภาพเราแล้วก็เป็นคลิปของเราเองโดยเฉพาะไม่มีอะไรมาปะปน อย่าไปใส่ไม่ต้องไปใส่นะ วันที่แปด มิถุนายน มีมีเสียงเพลงอย่างไรก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนผ่านๆมายายอ้วนบ่ได้ใส่มาโดนแล้วแต่ก่อนยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องก็ใส่อยู่เพลงหั่นน่ะ แต่ว่า <laughs> พอแต่กูรู้เด้ยายอ้วน <laughs> เออ ไอ้กูรู้หูเนาะกูรู้เขาเป็นผู้รู้เนาะก็เลยเอามาบอกต่อ คือป้าย เอ ไอ มีมีเสียงเพลงอย่างไรก็บ่เบิ่งคลิปยายอ้วนผ่านๆมายายอ้วนบ่ได้ใส่มาโดนแล้วแต่ก่อนยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องก็ใส่อยู่เพลงหั่นน่ะ แต่ว่าอันใดดีขึ้นมาก็จังสิบอกอันนี้เขาก็มีชื่อเสียงมาดนเนาะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปใส่ดอกพี่น้อง ใส่เฉพาะเฮาเฮาไปเอาอันอื่นมาแล้ว แล้วก็ของของที่มัน มันที่เป็นแนวอื่นก็จะมามีเสียงเพลงอ่ะแท็กมาโหลด อืม แท็กมาโหลดเพราะว่ายายอ้วนยังไม่ผ่าน